สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟและ The Collective ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน Teramachi ครับ ซึ่งก็เป็นถนนที่ขายสินค้าเป็น shopping street ครับ อยากชวนทุกคนไปเดินเที่ยวด้วยกัน ไปด้วยกันครับ วันนี้เดินเล่นมาหาของฝากธรรมดาธรรมดาที่เกียวโตครับ แต่กลับเจอสิ่งที่น่าสนใจที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจครับ เลยนำเรื่องราวที่พบมาฝากทุกๆคน มาดูว่าวันนี้ผมจะได้เจออะไรบ้างครับ เมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว ถนนสายนี้เกิดขึ้นจากเรื่องของการควบคุมครับ โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้ครองเกียวโตในยุคนั้น ตัดสินใจย้ายวัดต่างๆ มารวมกันที่นี่เพื่อให้คณะสงฆ์อยู่ในสายตา แล้วก็ควบคุมได้ครับ ชื่อ Teramachi ก็แปลตรงๆว่าย่านวัด แต่สิ่งที่เริ่มจากการควบคุมนี้ครับกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในย่านที่มีเอกลักษณ์ที่สุดของเกียวโต จนทุกวันนี้ตลอดทั้งถนนมีร้านค้ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้าน เรียงรายตลอด สี่จุดหก กิโลเมตร แต่สิ่งที่ทำให้พิเศษไม่ใช่แค่จำนวนครับ แต่เป็นวิธีที่อดีตและปัจจุบันอยู่ร่วมกันได้ ดูสิครับ ร้านขายสินค้าเกี่ยวกับวัดเนี่ยก็อยู่ข้างร้านสมัยใหม่ ในที่อื่นมันอาจจะแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันก็ดูกลมกลืนกันด้วยครับ เรามาเจอครับร้าน Kyukyodo ที่ถนน Teramachi นี่ครับ เป็นร้านเก่าแก่อายุ สามร้อย กว่าปี ก็เป็นร้านที่ขายเครื่องเขียนต่างๆครับ พู่กันสมุดดินสอ แล้วก็ร้านเนี่ยมีความสวยงามมาก เพราะว่าเป็นร้านที่ดีไซน์ขึ้นใหม่ ภายในร้านก็มีการตกแต่งแบบ modern ครับ ดู detail architecture และ interior ภายในก็สวยงาม ซึ่งเมื่อมาเห็นข้างนอกแล้วอยากเข้าไปดูข้างในแล้วครับ มาด้วยกันครับ ชอบมากเลยในมุมที่ขายพู่กัน มีพู่กันหลายขนาดมากตั้งแต่อันจิ๋วๆนะครับ อืม ทำจากไม้แล้วก็ดูแบบดูประณีตมากครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไว้พวกเขียนตัวหนังสือเขียนอักษร พู่กันอันขนาดใหญ่ๆ บิ๊กๆครับ น่าจะเอาไว้วาดภาพครับ แล้วก็มีแบบเป็นแปรงซึ่งดู สวยดี สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือของที่มันเป็นของ ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ มันให้ความรู้สึกที่ต่างจาก ของที่ทำจากวัสดุสังเคราะห์ พอมันเป็นไม้เป็นวัสดุธรรมชาติเนี่ย คือจับแล้วมัน มันให้ความรู้สึกซอฟต์ความรู้สึกอบอุ่นมากกว่า รวมถึงขนแปรง มันจะมีความอ่อนนุ่ม มันสามารถซับ หมึกซับน้ำ ได้ดีกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวลาใช้อะมันจะรู้สึกได้ถึง feeling ที่มันแตกต่างกันครับความรู้สึกเวลาที่เราถ่ายทอดความคิดอารมณ์ หรือบรรยากาศอะไรบางอย่างจากตัวเราออกมาสู่กระดาษครับ เป็นร้านเครื่องเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับ Kyukyodo เริ่มต้นเป็นร้านขายยาอยู่หน้าวัดฮอนโนจิ แต่วิวัฒนาการเป็นร้านเครื่องเขียนที่จัดหาของให้กับพระราชวังของจักรพรรดิครับ มาเดินชมที่นี่ทำให้เราได้รับบทเรียนแรกครับ คือความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มาจากการไล่ตามเทรนด์ แต่มันเป็นการยึดมั่นในค่านิยมหลักของแบรนด์กว่า สามร้อยหกสิบ ปีแล้วครับ และ Kyukyodo ก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองที่ทุกคนจดจำได้ครับ ได้สมุดมาแล้วครับ มีของให้เขียนแล้ว งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาแรงบันดาลใจอื่นๆกันต่อครับ เดินต่อไปไม่กี่ก้าว เราก็จะเจอกับร้านที่ดูย้อนยุคมากๆครับ ร้านหนังสือที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยเอโดะที่ที่เคยมีนักเขียนชื่อดังมาเยี่ยมเยียนอย่างมากมายในอดีต ดูปกหนังสือเล่มนี้สิครับ ออกแบบมาเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้ว แต่ก็ยังดูทันสมัยใช่ไหมครับ นี่แหละคือพลังของการออกแบบ แล้วก็ศิลปะที่อยู่เหนือกาลเวลา หนังสือแบบเก่าๆแบบ เยอะมากเลย แล้วก็ มีภาพสวยๆด้วย คือไม่คิดว่าจะมีหนังสือที่แบบ เก่าแล้วก็ยังมีภาพสวยนะซึ่งเราก็อ่านไม่ออกแต่ว่าเราก็ดูเอา feeling เอาแรงบันดาลใจครับ ในการที่จะดูงานอาร์ต ที่เป็นลักษณะของงานอาร์ตญี่ปุ่นเก่าๆครับ สีน้ำเงินดู คลาสสิกคลาสสิก ข้างในภายในร้านก็เป็นร้านเล็กๆ แล้วก็มีหนังสือเก่าอยู่เต็มไปหมดครับ มีภาพวาด ภาพพิมพ์โบราณ ซึ่งเก็บไว้อย่างดีสวย แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบมากครับ ดูแล้วแบบอยากได้กลับบ้านมากเลยครับ แล้วก็เดินมาเจอร้าน Wood Block ครับ คือเป็นร้านภาพพิมพ์ที่เขารวบรวมงานภาพพิมพ์เก่าๆ ซึ่งมันก็เป็นงานทั้ง original แล้วก็ remaster ครับ หลายๆภาพก็เป็นภาพที่เรารู้จักกันดี หลายภาพก็เพิ่งเคยเห็น ซึ่งเขาก็จะเอามาทำใหม่ครับ ก็ทำให้สามารถซื้อหาเอาไว้ไปประดับตกแต่งบ้านเก็บสะสมได้ครับ บางชิ้นก็เป็นงาน original ครับ ซึ่งสวยงามเหมือนในพิพิธภัณฑ์เลยครับ มีหลายรูปแบบ มีทั้งที่มันดูโบราณ หรือว่าดูสมัยใหม่ก็มี บางภาพก็เป็นแนว erotic ครับ มันเป็นภาพที่สะท้อนวิถีชีวิต daily life ของชีวิตคนญี่ปุ่น แล้วถ้าใครชอบงานอาร์ตญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าต้องแบบอยากได้กลับไปแน่นอนครับ งานภาพพิมพ์หรือ Woodblock Printing เนี่ยครับ เป็นการปฏิวัติการสร้างภาพงานศิลปะคุณภาพสูงที่เข้าถึงได้สำหรับคนธรรมดา เพราะว่าสามารถทำสำเนาขึ้นได้หลายๆชิ้นครับ การสร้างภาพหนึ่งภาพต้องผ่านมือช่างหลายคนครับ ทั้งศิลปิน ช่างแกะ ช่างพิมพ์ แต่ละคนก็มีหน้าที่เฉพาะครับ แต่ทุกๆคนก็ต้องทำงานร่วมกันและเชื่อใจกัน ถึงจะออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งได้ครับ ซึ่งพอดูแล้วอ่ะงานศิลปะมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนความคิดของคน เป็นสิ่งที่ศิลปินอยากจะพูดอะไรบางอย่าง เวลาเราดูใน detail อะครับ มันก็จะมีมุมเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราพินิจพิเคราะห์มันอะก็จะเห็นรายละเอียดของอารมณ์บรรยากาศของสถานที่ตรงนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีให้ความรู้สึกนี้กับเราไม่ได้ ต่อให้เราทำภาพ เอ ไอ ได้ในระยะเวลารวดเร็ว แต่ผมคิดว่างานศิลปะมันให้คุณค่าอะไรบางอย่าง ที่สะท้อนความรู้สึกทั้งผู้ทำผู้สร้างขึ้นมา จนถึงผู้ดูมันเป็นการสื่อสารสองทางระหว่างกัน กลับไปไปทำภาพพิมพ์ดูบ้างดีกว่าครับ ในยุคที่ทุกอย่างเร็ว ทุกอย่างต้องทันที เดินออกจาก Teramachi วันนี้ เราได้มากกว่าของที่ระลึกกลับบ้านครับ เราได้บทเรียนที่ว่าการออกแบบที่ดีจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้วัดกันที่ใหม่ หรือความฮิต แต่มันวัดที่ความจริงใจ ความใส่ใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความยั่งยืน ที่ทำให้ต่อเนื่องยาวนานผ่านยุคสมัยมาได้ ครั้งต่อไปที่พวกเราจะต้องต่อสู้กับเทรนด์การออกแบบ เราจะนึกถึงที่ Teramachi นี้ครับ และทำทุกอย่างด้วยใจและความประณีต แล้วเรื่องราวการออกแบบของคุณล่ะ อยากเล่าให้เราฟังบ้างไหม เม้นมาบอกกันได้เลยนะครับ มาร่วมเดินทางค้นหาแรงบันดาลใจกับ The Collective อีกในครั้งต่อไป แล้วพบกันครับ